สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำซุ้มตามระยะทางนะคะเพื่อนๆ เดินเข้าไปลึกเหมือนกันค่ะ ประมาณ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กันค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มรื่น สวยขึ้นกว่านี้ แม่สุชาดามาตั้งแต่ยังไม่มีต้นไม้นั่นค่ะ มา ได้มาเป็น จิตอาสาทำความดีเนาะค่ะก็ดีใจ ต้นไม้มาวางไว้บ้างแล้ว ค่ะ เดี๋ยว วันงานนี้ก็น่าจะสวย ทำยังไงบ้าง ค่ะก็จะเป็น พาเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ กว้างมันสวยงามนะ อีกไม่กี่ปีก็น่าจะ อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำเป็นสิริมงคล นะคะเพื่อนๆ กันค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มรื่น สวยขึ้นกว่านี้ แม่สุชาดามาตั้งแต่ยังไม่มีต้นไม้นั่นค่ะ มา ท่านเปิดให้ แม่ขาวเข้ามาปฏิบัติธรรม แต่ยังไม่ได้อาศัยอยู่นะคะ แค่มา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำกันค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มรื่น กันค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มรื่น อ่า ทำกิจกรรม กิจกรรมปลูกป่ากันนะคะ ค่ะ จัดซุ้มไว้เป็นระยะระยะค่ะ ก็จะมีกว่านี้ค่ะ วันนี้ก็เลยเอา วางไว้คร่าวๆให้ดูก่อนว่า ท่านเปิดให้ แม่ขาวเข้ามาปฏิบัติธรรม แต่ยังไม่ได้อาศัยอยู่นะคะ แค่มากิจกรรมปลูกป่ากันนะคะ ค่ะ จัดซุ้มไว้เป็นระยะระยะค่ะ ก็จะมีสวยขึ้นกว่านี้ แม่สุชาดามาตั้งแต่ยังไม่มีต้นไม้นั่นค่ะ มา ซุ้มตามระยะทางนะคะเพื่อนๆเดินเข้าไปลึกเหมือนกันค่ะ ประมาณ ความหมายก็คือ ก็น่าจะเป็น ทำกิจกรรม สวยงามนะ อีกไม่กี่ปีก็น่าจะ อ่าไปกว่านี้ค่ะ วันนี้ก็เลยเอา วางไว้คร่าวๆให้ดูก่อนว่า ทำกิจกรรม ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราก็ ก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆ ไปกว่านี้ค่ะ วันนี้ก็เลยเอา วางไว้คร่าวๆให้ดูก่อนว่า กันค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มรื่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำได้มาเป็น จิตอาสาทำความดีเนาะ ก็ดีใจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำกิจกรรมปลูกป่ากันนะคะ ค่ะ จัดซุ้มไว้เป็นระยะระยะค่ะ ก็จะมี มาทะมามาดูมาชมเนาะ มาดูมาชมยังไม่ได้มาเป็น จิตอาสาทำความดีเนาะ ก็ดีใจ ต้นไม้มาวางไว้บ้างแล้ว ค่ะ เดี๋ยว วันงานนี้ก็น่าจะสวนพรรษาแรก ที่ เปิดให้มี แม่ขาว เข้ามาทำกิจกรรม ก็ ดีใจค่ะอยู่ใกล้บ้านด้วย เราท่านเปิดให้ แม่ขาวเข้ามาปฏิบัติธรรม แต่ยังไม่ได้อาศัยอยู่นะคะ แค่มา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี ต้นไม้จะจะเน้นต้นไม้ค่ะต้นไม้เยอะ เสร็จ ก็จะกลับ กลับไปนอนที่บ้านไม่ได้นอนที่สถานปฏิบัติธรรม พรรษาแรก ที่ เปิดให้มี แม่ขาว เข้ามาทำกิจกรรม ความหมายก็คือ ก็น่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราก็ ก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราก็ ก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆ ซุ้มตามระยะทางนะคะเพื่อนๆเดินเข้าไปลึกเหมือนกันค่ะประมาณ ปลูกต้นไม้ กิจกรรมปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ กิจกรรมปลูกต้นไม้ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราก็ ก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆ ทำกิจกรรม ทำกิจกรรม ความหมายก็คือ ก็น่าจะเป็นห้าร้อยเมตรน่าจะได้ นี่คือสถานที่ที่ จะทำพิธีปลูกป่ากันนะคะ มาทะมามาดูมาชมเนาะ มาดูมาชมยังไม่พาเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ กว้างมันได้มาเป็น จิตอาสาทำความดีเนาะค่ะก็ดีใจ ทำกิจกรรม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมสถานที่ ที่จะทำซุ้มตามระยะทางนะคะเพื่อนๆ เดินเข้าไปลึกเหมือนกันค่ะ ประมาณ เป็นสิริมงคล นะคะเพื่อนๆ พรรษาแรก ที่ เปิดให้มี แม่ขาว เข้ามา